หมูกระทะของไทยเนี่ยมันอร่อยมันอร่อยที่สุดแล้วหมูกระทะมันคืออาหารประจำชาติแล้วมันคืออาหารที่ทุกคนเข้าถึงได้เราต้องยกระดับแค่ได้ยินคำว่าหมูกระทะก็คือแบบหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง ส่วนใหญ่ลูกค้าจะแบบว่าเฮ้ยใช่ร้านหมูกระทะหรอเฮ้ยมันมีแบบนี้แล้วหรอหมูกระทะมันสวยได้นะคาเฟ่ก็อยากไปหมูกระทะก็อยากกินทุกอย่างจบครบที่นี่เลย
ค่ะ จริง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะแต่งตัวจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ค่ะแน่นอนว่าจอยพาทุกคนมาทาน หมูกระทะค่ะด้านนอกว่าเลิศขนาดนี้แล้วข้างในจะเลิศขนาดไหนตามกันเข้ามาเลยค่ะ ทาดา และนี่ก็คือเซตเมนูที่จอยสั่งมานะคะจอยสั่งเป็นเซตใหญ่สุดนะคะชุดรวมใหญ่แล้วจอยก็ยังสั่งเมนูจานอื่นมาด้วยนะคะมันจะเป็นกุ้งดองกุ้งแช่น้ำปลาแซลมอนดองแล้วก็แบบเป็นหมูบาร์บีคิวนะคะเขาก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเนาะอย่ารอช้าเราจะมาปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะนี่เซตนี้โอ้โหใหญ่มาก ดูสิคะ คือหมูเขามีความแบบเค็มหน่อยๆแต่ว่านุ่มนะคือไม่เหนียวเลยทุกคนกัดขาดตลอดน้ำจิ้มเขาก็จะมีแบบความหวานความเปรี้ยวนะคะแล้วก็หอมงา น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแน่นมาก โอ้โหเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มแล้วก็มีความแบบเผ็ดตามมาทุกคนครบรสดีซีฟู้ดหลังจากที่เรากินกันอิ่มแบบนี้แล้วนะคะจะพาไปคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะว่าเกิดร้านคาเฟ่หมูกระทะแบบนี้ได้ยังไงไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
จิ๊บค่ะพิชยาโชธนาสินเป็นเจ้าของร้าน No Name Cafe หมูกระทะค่ะ
คอนเซปต์ร้านนี้เป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆมันก็จะเป็นแนวอเมริกันย้อนยุคนิดๆตกแต่งร้านด้วยโทนสีสดใสเล่นด้วยไฟนีออนเฟกทำให้แบบมันดูน่าตื่นตาตื่นใจนิดนึงผู้หญิงอะเนาะมันก็จะมีความแบบคาเฟ่ก็อยากไปหมูกระทะก็อยากกินอารมณ์เหมือนแบบทำไมมันไม่มีร้านที่มันตอบโจทย์เราล่ะทำไมคาเฟ่ก็ต้องเป็นแบบแค่น้ำหรืออะไรขนมอะไรอย่างเงี้ยใช่มันไม่พอสำหรับพี่
จริง ค่ะ จริง กินแต่เค้ก เหมือนกันค่ะ
ก็เลยเอาสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เรารักในการกินมาใส่อยู่ในนี้เลยแนวนี้จริงๆต้องยกเครดิตให้แฟนเขาชอบ MV ของพี่โจโจอีบอยเขาปลื้มพี่โจมากอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอ้ยเอาแบบนี้แหละ
ทำไมต้องเป็นหมูกระทะคะ
หมูกระทะมันอร่อยอ่ะคือหมูกระทะของไทยเนี่ยมันอร่อยมันอร่อยที่สุดแล้วเราต้องยกระดับอ่ะหมูกระทะมันคืออาหารประจำชาติแล้วมันคืออาหารที่ทุกคนเข้าถึงได้แค่ได้ยินคำว่าหมูกระทะก็คือแบบหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง หมูกระทะร้านเราจะมี 3 เซต เซต M เซต L แล้วก็ XL M ก็คือ 389 L ก็คือ 539 XL คือ
ค่ะ
689 รับประกันคุณสั่งนี่คือแบบอิ่มจุก มีหมู มีกุ้ง มีปลาหมึกของเราสดแน่นอน เรื่องความสด ความสะอาด ความอร่อย เรากล้าการันตีค่ะ เพราะว่าเราเป็นหนึ่งในผู้บริโภคกลุ่มหมูกระทะเหมือนกัน หมูนุ่มคือแบบปัว คือแบบมันตาแต่มันแบบมันใช่อ่ะ
ปัว
คือ มันนุ่ม
อืม
เกือบจะละลายในปากได้อะหมูสามชั้นไม่ได้มาเป็นหมูแห้งๆ เราหมักมาเราผ่านกรรมวิธีการทำผ่านกรรมวิธีการคิดทุกอย่าง ของเราจะมีน้ำจิ้มหมูกระทะก็จะมีน้ำจิ้ม2แบบ คือน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน มันจะกลมกล่อมนัว แล้วก็ซีฟู้ดก็จะเปรี้ยวเค็มหวานครบรส
ค่ะ
จะไม่จืดๆ จะไม่ใช้น้ำมะนาวขวด แล้วก็ของแนะนำที่ลูกค้ากรี๊ดกันมากๆ ก็คือเมนูของดอง คือแบบทุกโต๊ะมาต้องสั่ง มากินแล้วคุณไม่ผิดหวัง
แล้วร้านนี้เปิดมาแล้วกี่เดือนกี่ปีคะร้านนี้
ร้านนี้จริงๆเพิ่งจะเปิด 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ใช่ค่ะ ผลตอบรับดีเกินคาดมากๆ คือร้านเราเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่ม
ค่ะ
แต่ 10 โมง 10 โมงครึ่งลูกค้ามารอแล้ว มี YouTube แบบ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์มาเลยแล้วก็มีเซเลบคนดังมาถ่ายรูปมาแบบแต่งตัวจัดมาก
ค่ะ
จัดเต็มเหมือนแบบว่าคุณลงมาจากแคทวอล์กแล้วก็มาถึงนี้เลย เปรี้ยวแบบสูตรแรงสูตรบางคนมาแบบ 4 วันติด
มาเพื่อถ่ายรูป
มาถ่ายแล้วก็มาทานเขาบอกว่าหาร้านแบบนี้มานานแล้ว คือสำหรับเขาเขาอยากกินหมูกระทะที่มันสบาย
พี่จิ๊บวางแผนในอนาคตเกี่ยวกับธุรกิจเราไว้ว่ายังไงบ้าง
แผนที่คุยไว้กับแฟนนะคะ ภายใน 5 ปีเราจะขยายตามจุดเมืองของประเทศไทย เชียงใหม่ ขอนแก่น ภูเก็ต พัทยา แล้วก็ดูกระแสตอบรับว่าถ้ายังดีอยู่ก็อาจจะเป็น 77 จังหวัดอาจจะต้องมี
อืมต้องมีแล้วค่ะ
คิดไว้ ต้องมีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Facebook นะคะ No Name Cafe หมูกระทะค่ะ ร้านตั้งอยู่รังสิตนครนายกคลอง 3 ค่ะ อยู่ในปั๊มน้ำมันคาเทคเข้ามาในปั๊มมองซ้ายมือก็จะเจอร้านเลยค่ะ แวะมาทานกันเยอะๆนะคะ แต่งตัวสวยๆ ถ่ายรูปเช็คอิน กินหมูกระทะเลิศๆ No Name Cafe หมูกระทะค่ะ